สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บัวสวรรค์ Channel นะคะ มื้อนี้มาทักทายพี่น้องนะคะ วันนี้นะคะน้องแหม่มนะคะมีแต่งหน้านะคะ ถ่าย เราจะไปถ่าย MV เพลงใหม่ของน้องแหม่มกันนะคะ ชื่อผลงานเพลงที่มีชื่อว่าที่บอกไว้แต่โดนๆแล้วพี่น้อง ผลงานเพลงต่ำนะคะ แล้วเฮาสิไปถ่าย MV เพลงมื้อนี้ที่บ้านสวนน้าบอยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เวลานี้น้องแหม่มจะขออนุญาตไปแต่งหน้าทำผมนะคะ ว่าจะออกมาลุคไหน สิเข้ากับเพลงบ่นะคะ ให้พี่น้องค่อยติดตามกันได้นะคะ ไม่เกินพรุ่งนี้นะคะ ได้ชม MV แล้วก็เพลงเต็มแน่นอนนะคะ สำหรับตอนนี้เราขออนุญาตเดินทางไปแต่งหน้าทำผมที่ร้านพี่เลกันนะคะ มื้อนี้กะตามน้องแหม่มไปเลยนะคะ จะถ่ายบรรยากาศรวมๆให้พี่น้องเบิ่งนำนะคะ แต่ละฉากแต่ละตอนว่าเป็นยังไงนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราเดินทางไปเลยกันนะคะ
โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังตกแต่งหน้าร้านนะคะ เพิ่นกำลังทำร้านใหม่นะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ไปแต่งหน้าทำผมกันเลยจ้า รอพี่เลนะคะ มาจัดการใบหน้าอันที่ไม่สวยงามของเรานะคะ พี่น้องคะ ก่อนอื่นกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ เติมพลังไปก่อนนะคะ ฮัลโหล ตอนนี้เราก็แต่งหน้าทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะเดินทางไปถ่าย MV กันแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะพี่น้อง อย่าลืมติดตามให้แรงเชียร์แรงใจของน้องแหม่มด้วยนะคะ กับผลงานเพลงใหม่ของน้องแหม่มนะคะ ชื่อผลงานเพลงว่าตำพี่น้อง เจอกันนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้วิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณช่างเสริมสวยพี่เลคนสวยนะคะ และก็ร้านเสริมสวยที่ใหญ่ที่สุดในอำนาจเจริญนะคะ ฝากไว้ด้วยช่วยกันแชร์นะคะพี่น้อง อย่าลืมนะคะ ผู้ใดอยากแต่งหน้าทำผมเจ้าบ่าวเจ้าสาว เชิญได้ที่พี่รังรีนะคะ ติดต่อน้องแหม่มก็ได้นะคะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้วิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ